เวลาเป็นสิ่งสำคัญที่ทุกคน ไม่สามารถย้อนกลับได้ เราทุกคนต่างมีเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเท่ากัน เราทุกคนมีเวลาชีวิตต่างกัน คนบางคนเกิดมา มีชีวิต ได้ไม่นานก็จากไป คนบางคน หลังเรียนจบก็หมดลมหายใจ คนบางคน ทำงานหนักจนหมดลมหายใจ คนบางคนเกิดความเครียดในชีวิต เกิดความเครียดในชีวิตจนทำงานไม่ไหว จนเลือกที่จะจบชีวิตตัวเองด้วยการกระโดดลงจากตึก กระโดดลงลงรถไฟฟ้า คนบางคน ทนทนกับสภาวะแรงกดดันในชีวิตไม่ได้ก็เลย จบชีวิตตัวเองด้วยการ ผูกคอและเสียชีวิตไป หรือคนบางคนอายุยืน อายุยืน แต่มีสุขภาพที่ไม่ดี น่าเสียใจนะ มันทำให้เห็นว่าสังขารเป็นสิ่งที่ไม่เที่ยง สังขารเป็นสิ่งที่ ก็ต้องมีอยู่ แล้วก็ต้องดับไป มนุษย์ทุกคนก็ต้องเจอเหตุการณ์แบบนี้ และหลังดับไปเราก็จะไปสู่ยมโลก ไปสวรรค์ไปนรก ไม่ก็ไปเกิดใหม่ ตามสูตรของคนตายก็จะเป็นอย่างนี้ ไปเกิดใหม่ หลังเกิดใหม่เราก็ลืมละว่าเป็นยังไง ไปสวรรค์ก็ดี ไปไปเกิดใหม่ก็เริ่มต้นใหม่ก็โอเค หรือไปนรกก็ไม่เป็นไร เพราะว่าอย่างน้อยก็ไม่มีกายหยาบ เราก็จะไม่รู้สึกเจ็บละ เราเองก็ไม่ทราบว่า ชีวิตเราจะไปได้ไกลแค่ไหน ชีวิตคน มันแสนเศร้านะครับ เราเนี่ย จะมีชีวิตได้อยู่กี่ปี แต่เรากลับเลือกที่จะทิ้งสิ่งสำคัญหลายสิ่ง สิ่งสำคัญ ที่ คุณไม่สามารถที่จะเอาเงินซื้อกลับมาได้ คนบางคนทำงาน แล้วก็เลือกจะไม่มีแฟนทำงานไปเรื่อยๆจนถึงจุดหนึ่ง ก็รู้ตัวอีกทีตัวเองก็อายุประมาณใกล้เลขสี่แล้ว แล้วตอนนั้นคนเขาจะคิดว่ามันหาแฟนไม่ได้แล้ว เพราะเรา เลือกที่จะปฏิเสธคนทุกคนที่เข้ามาในชีวิต หรือคนบางคนเริ่มต้นมีแฟนเร็วเกินไป แล้วก็เลิก เลิก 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 เพราะเนื่องจาก ผู้ชายคนนี้ไม่ดี วันนั้นตอนที่รักกันก็ดีแหละ แต่พอเปลี่ยนพอรู้จักกันได้ไม่ดี ก็กลายเป็นว่าเขาไม่ดี เขาเปลี่ยนไป ชีวิตคนเนี่ย มันช่างแสนเศร้านะ แสนเศร้า แต่ฉันน่ะ จะบอกให้นะ เวลา เวลาของชีวิตคนน่ะ มันจะไปได้ไกลแค่ไหน แกรู้จักคนนี้ไหม ไมเคิลแจ็คสัน ไมเคิลแจ็คสัน เขาก็มีชีวิตที่รุ่งโรจน์ตามยุคสมัยของเขา แกรู้จักพระมหากษัตริย์ไทยไหมในสมัยก่อนอะสมัยอยุธยาเขาก็มีชีวิตที่รุ่งโรจน์ของเขา เสพสมเสพราชสมบัติ มีพระมีพระมเหสีหลายองค์มีนางสนมเป็นร้อยมีลูก ยิ่งกว่าห้อง ยิ่งกว่ายิ่งกว่าฮ่องเต้เมืองจีนอีก ฮ่องเต้เมืองจีนเขาก็มีชีวิตของเขา มีมเหสี มีสนมมีลูกหลานเยอะแยะเหมือนกับกษัตริย์ไทยสมัยก่อนของประเทศไทยเลย แต่แปลกเนอะ เขาก็ไม่ได้มีชีวิตที่ยืนยาวจนถึงปัจจุบันนี้เขาก็เสียชีวิตไป กษัตริย์ของอียิปต์ก็เหมือนกัน มีพระมเหสีแล้วก็มีลูก คอยสืบราชสมบัติ เหมือนกันแต่ละคนก็มีชีวิต ต่างประเทศเขาก็มีชีวิตอยู่ตามยุคสมัยเขาก็ต้องเจออุปสรรคเจอเรื่องดีเรื่องร้ายแต่สุดท้าย ไม่ว่าจะเป็นใครกษัตริย์หรือคนธรรมดา ทุกคนก็ต้องจากไปแล้วพอจากไปเราต้องไปที่เดียวกัน เราก็คือคนเหมือนกัน อย่างฉันเหมือนกัน เขียวเนี่ย เป็นคนที่สักวันหนึ่งก็ต้องจากไปเป็นแค่อดีต ขึ้นอยู่ว่าเราจะมีลูกมีหลานคอยสืบสกุลไหมอากงเหมือนกันอากงก็ไปละอาม่าก็ไปละ อาม่าไปหมดละเขาไปแล้วเว้ยเขาไปไหน เขาไปสบายเลยจริง อืมเขาไปสบายสุขภาพเขาไม่ไหว เขาก็ไป เป็นธรรมชาติของ มนุษย์ทุกคนที่เขาต้องไปเว้ย เราควรจะดีใจด้วยซ้ำกับการไปของเขา เขาจากคนสมัยก่อน อากงอาม่าอาเหล่ากงเหล่าม่าเราเราเรากงเราเราเราม่าเนี่ย เขาจากไปดีนะมันเป็นยุคสมัยของเขาแล้วเขาก็หมดเวลาของเขา ก็เหมือนกันป้ากับหม่าม้าเหมือนกันสักวันเขาก็ต้องจากไป ก็มีนะบางทีอ่ะ เห็นในข่าวไหมครับลูกอ่ะจากไปก่อนพ่อแม่ พ่อแม่เสียใจคนญี่ปุ่นก็มีเหมือนกัน เคยเห็นไหมชีวิตคนอ่ะ พ่อเสียใจมากลูกถูกฆาตกรรม จากใครก็ไม่รู้ เยอะนะ หรือบางทีบางคนอ่ะ เขาไปฆ่าเด็กจริง คนไทยเนี่ยแหละคนกรุงเทพนี่แหละไปฆ่าเด็ก ฆ่าเด็กแล้วก็โดนจับได้แล้วก็ยัดเข้าคุก แต่กลับกันพ่อแม่ต้องมานั่งเสียใจเพราะลูกสาวถูกฆ่าชีวิตไปแล้ว ชีวิตคนเนี่ยมันน่ามันน่าเศร้านะครับ จริง มีพบมีจาก คนที่อยู่ก็ต้องอยู่ให้ได้อยู่ต่อไปอยู่แบบสุขภาพดีและอยู่แบบมีกิน คนบางคน เขาก็ไม่ได้คิดแบบนั้น คนบางคนเลือกที่จะ มีชีวิตอยู่ แบบอายุยืนแบบไม่มีเงินและสุขภาพพังๆคุณป้าแถวบ้านหลายคนเป็นอย่างนี้ไม่ทำงาน และให้ลูกเลี้ยง และอายุยืนด้วยหกสิบกว่าๆยังอายุยืนเนี่ยนะครับให้ลูกให้ลูกสาวสาวที่ทำทำงานเลี้ยงลองคิดดูสิครับ เขามีเชื้ออายุยืนนะครับคุณป้าหลายคน แถวบ้านฉันนะ ลองคิดดูสิลูกลูกเขาอะจะสามสิบแล้วเขาเขาอายุหกสิบสี่หกสิบห้าเนี่ยลองคิดดูสิครับ อีกสิบปีอะหรือยี่สิบปีอะลูกเขาก็จะจะห้าสิบปลาย ลูกเขาจะอายุห้าสิบปลายถ้าเขายังไม่เสียชีวิตอะ ลูกเขาต้องเลี้ยงเลี้ยงแม่เขาไปเรื่อยๆลองคิดดูสิครับ รายจ่าย เยอะขนาดไหนคิดถึงสุขภาพแม่เขาด้วยสิแม่เขาสุขภาพไม่ดีนะต้องไปหาหมอทุกอาทิตย์นะเพราะแม่เขาเป็นเบาหวาน ลองคิดดูสิครับ การอายุยืนเนี่ยไม่ใช่ความสุขนะเป็นความทุกข์นะครับ ต้องมานั่งอยู่ดูแลกัน ต้องมานั่งเสียเวลาเสียเงิน เพราะงั้นไม่ว่าจะ อายุเท่าไหร่นะครับเป็นเด็กก็ต้องใช้เงินวัยเรียนก็ต้องใช้เงินทำงานก็ต้องใช้เงินวัยชราก็ต้องใช้เงิน ปฏิเสธไม่ได้เลยนะครับชีวิตมนุษย์อะ เงินเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญที่คอยจุนเจือชีวิต และเป็นสิ่งที่ทำให้ชีวิตมนุษย์เรามีความสุข ใช่ครับแต่มีเงินแล้วก็ต้องทำตัวให้ดีด้วยสังคมถึงจะถึงจะได้ยอมรับเรา มีเงินและทำตัวให้ดีและไม่สร้างปัญหาอย่างเงี้ยจะอยู่ในสังคมได้ยาว มีเงินสุขภาพดีมีเงินกับสุขภาพดีต้องคู่กัน สุขภาพดีมีเงินสุขภาพกายสุขภาพใจดีแล้วก็ไม่สร้างความเดือดร้อนแล้วก็เป็นมิตรต่อคนคนทุกคน เราจะสามเราทำธุรกิจเราสามารถอยู่ได้ยาวเลยอยู่จนแปดสิบยังได้เลยถ้าบ้านเรามีเงิน แปลกใจนะ บางที เราเองก็ ไม่สามวันนี้มาแบบนิ่งๆนะเขียวมาแบบนิ่งๆมาเป็นเขียวร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่มีครีมไม่มีเจ๊เขียววันนี้เรามาแบบเหมือนในละครนะที่แบบพระเอกมาคนเดียวมาแบบ ธรรมดาเรื่อยๆค่อยๆดึงดึงคนดูให้ดึง ให้ ค่อยๆ attractive คนดูให้ ให้ ให้สนใจสนใจผู้แสดงมากขึ้นวันนี้เรามาแบบสบายๆไม่แบบ สบายๆเพราะเราคิดว่าเราอยากลองทำอะไรสบายๆมากเอาสั้น คือ คือกูเหนื่อยอ่ะกูจะนอนแล้วอ่ะเออกูเลยมาแบบสบายๆนะ ลืมไปแวะวิ่งก่อน Hi good morning Chakrit Keaw คนนี้ชื่อว่า อ่าเอาเท่ๆนะ บางครั้งนะครับ เราเนี่ยเราก็ แปลกใจนะบางทีอะ เราทำดีกับเขาเขาได้มาทำร้ายเราหรือบางทีเราแบบเราไม่ได้ทำอะไรเขามาใช้ประโยชน์ คนบางคนนะครับเขาก็มาใช้ประโยชน์ในทางที่ในทางกฎหมายในทางที่ไม่ดี มาแบบ มามาข่มขู่เรา มาทำไม่ดีต่อเราทั้งที่เราก็เป็นคนเหมือนกันนะ บางทีเขาเขาก็คิดว่าอะไรนะ มาข่มขู่เรามาทำไม่ดีเรามาพูดไม่ดีใส่เรา มาบิดเงินเราบิดเงินบิดเงินเยอะๆเลย มาหลอกเราคนเป็นคนเดียวกันแต่ไปหลอกไปหลอกไปทำไม่ดีกับคนอื่น ไปทำเป็นคนเดียวกันแปลกใจนะเป็นคนเหมือนกันนะครบสามสิบสองเหมือนกัน เป็นคนไทยเหมือนกันอยู่กรุงเทพเหมือนกันนะ ไปทำไม่ดีใส่คนอื่นซึ่งฉันโดนเลยแต่ทำดีกับข้อทำดีกับพ่อแม่ตัวเองและก็พี่น้องตัวเองแล้วก็เพื่อนตัวเองที่เหลือ ที่เหลือไม่สนใจพอมีกลุ่มเพื่อนนะที่เหลือไม่สนใจไม่แคร์เลย ไปทำไม่ดีใส่คนนู้นคนนี้แล้วเขาไม่แคร์ด้วยนะ เขาไม่แคร์ด้วยนะว่าแบบเราจะรู้สึกไงอ่ะ เพราะว่าอะไรวะเพราะเขาไม่เพราะเราไม่รู้จักกันแล้วเขาไม่แคร์ด้วย เขาไม่แคร์ว่าแบบเราจะเป็นไงเขาไม่แคร์เลยเขาคิดถึงแต่ตัวตัวเขาเองเดียว แปลกใจนะคนพวกนี้ คิดถึงแต่ตัวเอง คนเรามันแปลกนะพอเจอคนไม่ดีจริงๆเราเราก็ต้องทำไงก็ได้ให้ให้เขาหลุดออกไป และต่างคนต่างอยู่เพราะว่า บางทีกฎหมายมันก็ทำอะไรไม่ได้ก็ต้องให้เขาเอาไงก็ได้ให้เขาหลุดออกไปจากเรา เขาจะได้ไปทำไม่ดีใส่คนอื่นใส่คนอื่นเขาจะเราจะได้หลุดหลุดจากมันสักทีอ่ะเป็นเวรเป็นกรรมเหมือนกันนะ พระพุทธเจ้าอ่ะสมัยก่อนเขาก็เจอคนไม่ดีนะจริงไม่เนาะ จำได้ไหมฉันจำไม่ได้ชื่ออะไรอ่ะ คนคนไม่ดีตอนตอนนั้นอ่ะที่เขาบวชใหม่ๆบวชใหม่ๆอ่ะ เจ้าชายสิทธัตถะตอนเขาเป็นเจ้าชายสิทธัตถะเขาก็โดนนะ โดนเอ้ยจะได้วะทิ้งบัลลังก์ทิ้งลูกอันนี้ก็เป็นบาปกรรมทิ้งเมียทิ้งลูกเนี่ย มันก็เป็นบาปกรรมในใจเขาเหมือนกันนะจริงลูกยังเล็กแล้วก็ตอนตอนที่บวชอ่ะโดนห้านักบวชอ่ะโดนแบบเอ้ยจะทำได้จะทำได้เหรอท่านท่านกลับไปเป็นเจ้าชายเถอะ หรือตอนที่บวชเป็นเจ้าเป็นเป็นพระเจ้าแล้วอ่ะท่านก็ท่านก็โดนนะจริงท่านโดนเนี่ยไอ้ จำไม่ได้ชื่อไอ้นักฆ่าที่แบบฉันดูในการ์ตูนอ่ะที่มันเอาที่รวบรวมนิ้วอ่ะแล้วแล้วพยายามวิ่งฆ่าคิดดูดิขนาดขนาดโดนคิดร้ายขนาดนั้นอ่ะเขายังถ้าเป็นในในในโลกปัจจุบันนะ มนุษย์เอาปัจจุบันนะ ถ้าเอาปัจจุบันนะท่านต้องเสียชีวิตแล้วคนปกแต่ในยุคนั้นอะในเรื่องเขาบอกว่าด้วยบารมีของท่านทำให้นักฆ่าคนนั้นอะ นั้นอะเห็นเห็นเรื่องใส่ในพระธรรมเอาความเป็นจริงว่าความเป็นจริงถ้าเป็นความเป็นจริงนะ ท่านเสียชีวิตแน่นอนในปัจจุบันถ้าถ้าเกิดในยุคนี้นะท่านเสียชีวิตล้านเปอร์เซ็นต์จริง มันเป็นความรู้สึกที่ว่า บางทีคนที่ทำไม่ดีใส่เรา เราต้องพยายามทำเอาปัจจุบันนะเราต้องออกทำไงได้ให้ให้หลุดไปสักทีรู้ป่ะฉันเจอฝรั่ง ข่าวข่าวที่บอกว่าฉันอ่านข่าวแล้วแบบเราวันนี้เรามานั่งคุยกันธรรมดานะอ่านข่าวรู้ป่ะฝรั่งเขาอะ กระทืบคนไทยเลยนะฝรั่งที่เขาไม่ดีอะเออจริงแล้วก็ฝรั่งนะที่เขาแบบมาถึงอะฉันอ่านข่าววันนี้วันนี้เองกระชากหัวหมอผู้หญิงด้วยนะเว้ยจริงเพราะว่าเขาติดยา แต่ฝรั่งที่ฉันเจอไม่ไม่ไม่มีอย่างนี้นะไม่มีอย่างนี้นะนี่มันเหมือนเป็นส่วนน้อยอ่ะเออ เหมือนกันอย่างคนไม่ดีที่ฉันเจอเมื่อสองวันที่แล้วนะเขาทำไม่ดีใส่เรามากเลยเว้ยแต่เป็นคืออะไรรู้ป่ะเฮ้ยแต่พอพ้นเข้าไปนะพอพ้นนั้นไปนะเฮ้ยเราไม่เจอมันแล้วเว้ยเฮ้ยดีว่ะ เฮ้ยหรือว่าหรือว่าที่เรารู้สึกไม่ดีเนี่ยเพราะมันนะมันเป็นมันคนไม่ดีวะ พอเขาเป็นคนไม่ดีเว้ย คนไม่ดีอ่ะเห็นปะ เขาก็ใช้เวลาชีวิตทำไม่ดีใส่คนอื่นและเขาไม่แคร์ด้วยและสรุปสุดท้ายคนรอบตัวเขาอ่ะ ก็ต้องจะจะหายไปจากเขาเพราะเขาคิดว่าเขาคิดแต่ว่าคิดถึงตัวเองเขาไม่สนใจเขาสนใจตัวเองเหมือนกันเว้ย เราอะต้องมีเวลาชีวิตด้วยเราทำตัวให้ดีเว้ยจริง ทำตัวให้ดีอย่าสร้างปัญหาอย่าเป็นปัญหาสังคมขยันทำงานตั้งใจทำงานเข้าใจปะ รู้ป่ะ ชีวิตคนมันสั้นเว้ยจริง นี่ขนาดเจอคนไม่ดีมานะฉันยังแบบฉันยังฝืนๆพูดเลยว่า เราต้องทำดีต่อไปเพราะอะไรวะ เพราะฉันฉันนั่งดูคลิปนักเลงเลยนักเลงเขาบอกเขาบอกบางทีโดน โดนแบบหาเรื่องเหมือนโดนขนาดเขาบอกว่าเฮ้ยสมัยตอนหนุ่มๆอ่ะเขาพี่เขาบอกเขาซ่ามากนะเขาบอกกระทืบคนแบบปางตายแล้วเขาบอกว่าตอนนี้เขามีลูกสาวมีลูกชายมีแม่มีภรรยาขายของแล้วนะเขาบอกเลิกเลิกเป็นนักเลงแล้วนะเขาบอกยังโดนโดนคนพูดทำไม่ดีอ่ะเพราะว่าเข้าใจเขาเหมือนเป็นบาปติดตัวเขาว่าเขาบอกว่าเขาบอกพยายามฝืนไม่ไม่ ไม่เขาบอกตอนนี้คิดเลยอยากกระทืบแม่งมากเลยแม่ง แม่งแม่งมาทำเยอะกูเหรอเฮ้ย เขาต้องแบบ อะไรวะ เอาแม่งมาพูดในใน YouTube เนี่ยแหละเออแล้วให้จบจบไปเออฝืนเพราะว่าถ้าเกิดเขาทำอ่ะเขาบอกว่าเด็กๆอ่ะเด็กๆที่ดู YouTube เขาอ่ะเฮ้ยเด็กเด็กมันจะทำตามเขาฝืนแล้วพอจากไปเขาฝืนจริงมันเจ็บมันเจ็บใจหน่อยนะแต่ว่ามันก็มันก็จบเฮ้ยเราแม่งฝืนได้ว่ะไอคนเนี้ยก็จะเจอบทเรียนในชีวิตเขาที่ไม่ดีเพราะ